มันหนักแค่ว่าติดต่อเปล่าวะ แกดูเหมือนหนักๆกลัวมันจะเข้าต่อเปล่าวะ
เข้าต่อเสียอีก
เข้าต่ออยู่
เข้าต่อ
เฮ้ยปลากินลูก
ฮะ
ปลากินลูก โอ้ปลาใหญ่เลยลูกโอ้โหใหญ่เลยเท้าใหญ่เลยลูก
โอ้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 
ไอ้ไว้
ลากลากลากไม่หยุดเลย
เท้าใหญ่เลยอะที เออป๊าป๊านั่นลอกไว้กลัวมันเข้าไปพันตองไง
ไอ้ใส่นี้ตึงมาละ
ช่างมัน ดีแล้วอันนี้มันไม่ลง โอ้มันไปเรื่อยเลย
โอ้เราอาจจะได้เค้าใหญ่นะครับ
ดูที่จะได้ไหมลูกนะ
ครับ
พอไอ้คันนี้มันหมานะลูก บี จี มันขาดหลุดขาดหลุด
ไอไอตัว ไอตัวปลายมัน
ใช่
มีน้อยด้วยนะปลานะ
ใช่
อันเล็กด้วยมันก็เลยขาดหลุดขาดหลุดอยู่อย่างนั้น ของเราหมดพอดี
เฮ้ยมันไม่ค่อยวิ่งหรอโอ้ยไอ้ขาวอะไรลูก ตัวสวยอยู่ลูกเออตัวสวยในรอบหลายวันเลยเราได้แต่สามสี่โลห้าโลนี่มาแล้วมาแล้ว
เห็นเห็น
ป้าป๋าเว้ยมันติดต่อหรือเปล่าวะ
ทำไมทำไมมันหนักหนัก
ทำไมมันตื้อๆวะแต่มันยกขึ้นน่ะ แสดงว่ามันกลืนลงกระเพาะเลยนะดูนะนะแป๊บเดียวลงไปอ่ะ
มันฮืบดูดเข้าไปเลย
ตัวเมื่อกี้ขาดเออ เสียดายตอนที่อ้อมมาไม่ได้ตัวขนาดนี้เนาะไลฟ์สดเนาะเอ้ยโอ้โหนึกว่าหลุดคือหามันพวกมันพันม้วนกลับไป
ครับ มันเมื่อกี้บิดตัวป้าบิดบิดหมุนตัวแล้วก็วืดพุ่งเลย ลอยขึ้นมาแล้ว
เห็นไหมตัวสวยลูกตัวนี้ประมาณ ประมาณแปดเก้าโลลูก
ไอ้เขาไอ้เขาเขาลอยขึ้นมาแล้ว
อ่าไซส์เกือบสิบโลลูก ยังไม่ยอมยังไม่ยอมเดี๋ยวต้องใช้สวิงยาวซะมั้งตัวนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหยิบสวิงได้เดี๋ยวตายหยิบสวิง
โอ้ผมมัวจะดูสวิง
ต้องรีบลูกนะ
ครับ
เนี่ยไซส์ประมาณแปดเก้าโลครับตัวนี้ ใกล้เคียงสิบโล
แปดเก้าโลใกล้เคียงสิบโลใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ผลสุดท้ายตัวที่สามก็เสร็จเราเนาะมันเล่นเราไปสองตัวตัวเมื่อกี้
หลังจากหลุดจากเราไปสองตัวแล้ว
เนี่ยดูตัวนี้ดิตัวนี้ฟองยังไม่ขึ้นใหญ่เลยเห็นปะแต่ตัวเมื่อกี้โอ้โหฟองมันเลอะเลยที่ขาดไปหลุดไปอะ
ใช่ ฟองฟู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 
ที่ขาดไปอะดูดิ เจ๊อ้อมงงเลย
แต่ละ
เนี่ยดูลูกซูมไปที่สายเห็นปะนะรอยมันเอาเอามันเอาตัวพันสายเห็นปะ
ครับ
เป็นเป็นวุ้นวุ้นเลยอะเหมือนเราวุ้นเลยเหมือนเจลเลยเห็นปะ
สายก็ไปนั่นเลย
อ่า
อ๋อโอ้โอ้โอ้
เออไปอีกรอบ
กำลังซูมเลย
นะดูเห็นปะ
แต่กลายเป็นสายมันเป็นวุ้นๆเป็นเป็นเมือกสีขาวไปหมด
ที่สายเห็นไหมดูนะ ใช่
เอาตัวถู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 
ตักแล้วนะ แป๊บนี่ต้องจ้วงเลย ไม่งั้นจะหลุดโอ้ยขอบปากอยู่ลูกนิดเดียวเกือบขาดเหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าเราไม่มันกินตอนไหนเราไม่รู้ไง
ครับ
ใช่ไหมขอบปากไหมขอบปากครับลูก ขอบปากขอบปากเดี๋ยวเล็งก่อน ขอบปากขอบปาก เดี๋ยวเอาเหยื่อออกก่อน เอาเหยื่อออกก่อน เบ็ดอีกอันนี้ไม่ได้ลงไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเบ็ด <laughs> ไม่งั้นเราห่วงเบ็ด
ไม่งั้นไม่งั้นถ้าดึงอีกแล้วโทรศัพท์ผมตกน้ำแน่โทรศัพท์แม่ไม่ใช่โทรศัพท์นี่หว่า
อืม เนี่ยลูกเนี่ยไหม เห็นปะขอบปากนิดเดียวเกือบหลุดเหมือนกันนะลูกเนี่ย
นิดเดียวเกือบ
เกือบหลุดดูวัดยังไม่ทะลุเลยเห็นปะ
ครับ
นิดเดียวเองดู
เกี่ยวไปแค่เกี่ยวหน่อยเกี่ยวแง่งนิดเดียว
เออ เนี่ยหลุดแล้วแต่ดูปุ๊บนิดเดียวเพราะว่ามันกินเราไม่รู้ไงเนี่ยสาเหตุที่เวลาปลากินไม่รู้เนี่ยดูเนี่ยมันกินหน้าดินตรงเนี้ยเนี่ยน่าจะเป็นพวกกดหรือตะเพียนเห็นไหม
ครับ ฝุ่นเต็มไปหมดเลย
ฟองยิบยิบฝุ่นขึ้นมาเลย
ทั้งฝุ่นทั้งฟองปนเข้ากันหมด
เออ ฝุ่นขึ้นมาเลย
ผมว่าไปทั้งสวิงดีกว่าป้าตัวมันใหญ่เดี๋ยวไอ้นี่ล็อกไม่ไหว
ได้ เดี๋ยวต้องไม่เป็นไรมันเหนื่อยละ ได้ ต้องถ่ายรูปก่อน เพราะเจ้าอ้อมจะได้เห็น
ครับเดี๋ยวถ่ายถ่ายวิดีโอแป๊บนึงก่อนป่ะให้ปายกขึ้นมาถ่ายวิดีโอ
ได้ได้ได้ถ่ายวิดีโอเหมือนเดิมนะลูกนะ
ครับผมถ่ายถ่ายอยู่ นี่
<laughs> ดูปากดูลูกดูปากดูปากดูปาก เห็น
โค้งปากด้านในเห็นเงือกเห็นช่อง
เออ โอเค
นี่ฟัน
อ่า นี่ลูก สวยไหมสวยไหม
สวยครับ
ประมาณน่าจะประมาณแปดโลลูก
ไอ้เขาอีกแล้วใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นเขา
ไอ้เขาอีกแล้วนะปะนะ
น่าจะเป็นเขา ไอ้ไอโดเปล่าว่าขึ้นสูงน่าจะเป็นไอโดลูก น่าจะไอโด
วิ่งวืดขึ้นเข้าไป
น่าจะเป็นไอโด อืม เออบีจีทำงานบ้างสิลูก อย่าอย่าเอาเปรียบอย่าเอาเปรียบอย่าเอาเปรียบคนอื่น
อย่าน้อยหน้า
ไม่ทำงานเลย บีจีไม่ยอมทำงานเลย ตัวพอได้อยู่ ตัวพอได้อยู่
อาจจะเล็กกว่าตัวล่าสุดหรอปานะ
เออแต่น่าน่าคิดว่าน่าจะเป็นไอโดมากกว่ามันขึ้นเฉียง เป็นไอโดแต่ว่าไอโดน่าจะตัวไซส์ได้อยู่หรอก
ถ้าถ้าลากดิ่งลงไปยาวเนี่ยเป็นไอ้เขา
ไอเขาใช่ เก็บไปนี่ไปก่อนเดี๋ยวมันพันยุ่นกับหัวอีก
เดี๋ยวไปพันวุ่นอีก
ปึ๊บเออลอกฟังเสียงพ่ออยู่มั้ยนะ
เสียงกริ๊ง
มาลูกมายังไม่เห็นตัวเลยแต่ว่าดูแล้วกระโดลักษณะอย่างเงี้ย ถ้าไปสูบโอ้โหถ้าดึงขนาดนี้ก็ต้องมีสี่โลอ่ะ
ถ้าไอ้สูบก็ดีนะปานะ
<laughs> เออไอโดใหญ่ ไอโดใหญ่ลูก
โอมาละ
มาแล้วมาแล้วไอโดสี่โล up ลูก
โอ้วิ่งวิ่งไปเลย
สี่โล up สี่โล up ใช้ได้ใช้ได้
ตัวดีไม่ดีตัวตัวเท่าหรือไม่ไม่ก็ใหญ่กว่านะปานะ
ใหญ่ ใหญ่กว่านั้นลูกสี่โล
ใหญ่กว่าอีกแล้วครับ
ใหญ่กว่า
โอ้ตัวใหญ่สุดเท่าที่เราเคยได้ในวันนี้เลย
เอาจะมาพันทำไมอ่ะอุตส่าห์หนีนะ
<laughs>
สาเหตุที่ไม่ให้ใช้หลายคันนี้นะพันแล้วมันยุ่ง
ครับมัน ไปพันเกี่ยวเส้นนั้นไปพันเกี่ยวเส้นนี้เสียทั้งเบ็ดเสียทั้งสาย
ใช่
ปลาดีดีไม่ดีปลาเสียอีก
โอ้น่าจะไซส์ลูกห้าโลลูก ไซส์สวยไซส์สวยแต่ยังดำอยู่เลยลูกนะตัวนี้นะ
โอ้โอ้โอ้ต่อแตน
ดูเห็นยังเห็นยัง
ครับ
ไซส์ห้าโลลูก
กี้ผม
เมื่อยเหมือนกันเมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
บินหลบ บินหลบต่อไป
อัดยาวๆหลายๆตัวเมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มาดูดิดูหัวมันเลยป่ะ
โอ้โอ้
ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
พุ่งมาละ
ใหญ่ใหญ่ แป๊บเดียวลงลงยังไม่ทันถึงดีอะไรเท่าไหร่เลยกินนะ
มันหิวด้วยนะครับ
ตัวนี้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ดูดินะระดับห้าโลอ้วนตึ๊บเลย โชว์ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บพักเหนื่อยก่อนคนตกก็เหนื่อย มันกินเอากินเอาไม่ได้พักเลยเกี่ยวเหยื่อนี้เสร็จลงกิน
เกี่ยวเหยื่อปุ๊บอันนี้ลงอันนี้ลงอันนั้นลงอันนี้ลง
ไออันนึงยังอันนึงยังไม่ทันลงเลยลงอันนี้เสร็จไปลงอีกอันนี้ไม่ทันลงเลย มันเอาอีกแล้ว
ผมก็ไม่ได้ดูคุยกับป้าอยู่เรื่องอะไร
โอ้ แป๊บเดียวกินแป๊บเดียวกินกินจนเหนื่อยเนี่ยหายใจไม่ทันแล้ว เอา วิ่งให้พอใจก่อนอ่ะจะได้หมดแรงแล้วไม่ดิ้นเวลาขึ้นนี้ได้ไม่ดิ้นเดี๋ยวถ่ายรูปได้สวย หมดยัง เราเกือบหมดแล้วแต่ไม่รู้ไอโดหมดยัง หมดนะ หมดแล้วขึ้นนะดูขอบปากนะลูกเนาะ
ครับ
มันเปรียวไม่ค่อยกลืน มาเข้ามา
มันเริ่มรู้แล้วเหลือเหลือเกี่ยวคอปากหมดเลยนะป้านะ วันนี้เกี่ยวคอปากทั้งนั้นเลย
มันไม่ทันเจอ ขอบปากนั้นเลยไม่มีกลืนเลย
มีไอตัวนั้นที่หลุดไปทางตาหน่อย
เออ
ตัวเดียวเลย
โอ้ดูดินี่ดูเบลเลอร์เลยตัวนี้ห้าโลกว่า ตัวใหญ่
สีม่วงสวยอีกแล้ว
เมื่อวานเมื่อวานเราตกกับพี่อ้อมว่าว่าใหญ่เนาะ
ครับ
ไอตัวนี้ใหญ่กว่าไอนี้ใหญ่กว่า
นี่ใหญ่กว่าอีก อย่ากลืนนะลูกนะ
เมื่อกี้มันขอบปากอยู่นะ เบ็ดมันอยู่ตรงไหนวะหาเบ็ดไม่เจอ
ไม่อาปากนิดนึง
อืม
ขอทำฟันหน่อย
เดี๋ยว ทำไงแม่มันพันเดี๋ยวมันสะบัด ต้องม้วนให้ดี
แล้วทีนี้สายวุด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 หมด
ใช่ มันสะบัดเราเอาไม่อยู่ตอนมันสะบัดป๊าป๊าจะดึงให้มันหมดแรงก่อน จะได้ปลดเบ็ดง่ายๆให้มันหมดแรงก่อน นี่ไงโอเคอยู่โอเคอยู่
เกี่ยวขอบนี่
เกี่ยวขอบเดี๋ยว โอ้ย เหนื่อยเลย อัดใหญ่ๆอัดไอ้เขาตัวเมื่อกี้ด้วยไง
ครับ
ไอ้โดมาไอ้เขา
ไอ้เขาลากลากยาวไอ้โดบ่อยๆอีก
อ่า อ่า อ่า
เหนื่อย
โอเค ทิ้งเบ็ดก่อน
สีม่วงสวย
โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก ห้าโลอัพลูกดีไม่ดีอาจจะถึงหกหรือเปล่า
ตรงตรงไอ้นั่นไอ้นั่นว่าไงปะตรงนั้นอะ
ตรงไหนลูก
ตรงมันจะมีตัวค่าวัดอยู่ตรงเนี้ย
เอ่อตัวนี้ไม่มีตัวเล็กลูกถ้าเอ่อตัวเล็กไม่มีตัวเล็กไม่มี
อ๋อไอ้ตัวเล็กใช่ไหมครับ สวยเลย สีม่วงเห็นสีม่วงสดสวย
ดูไกลนิดนึง เดี๋ยวป้าเดินไปหานะ ดูหัวดูหัวดูหัว ปึ๊บ แบบ
หาง
<laughs> โอเค
เราได้ไอโดห้าตัวแล้วไหมปะ
น่าจะใกล้เคียงหกโลลูกไม่ใช่เล็กเลย
ใกล้เคียงหกใช่ไหมครับ
เออใกล้เคียงหกโลใหญ่ใหญ่ใหญ่
เขาเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเขาเขาเหนื่อยแล้วเขาหมดแรงแล้วทั้งปลาทั้งเรา
เราละเรายื้อกันมาอยู่ตั้งนาน
เหนื่อยสักพักนะลูกแต่ว่าน่าจะโอเคไหวแล้วไหวได้แล้วครับไหวได้แล้ว กี่ตัวลูก ไอโด
สองสามห้า
ไอโดไอโดห้าไอโดห้าไอเขาหนึ่ง
ไอ้จิ๋ว ผู้มากินเบ็ด
น้อยอาหารยังไม่หมด
ตัวเล็กตัวน้อย โอ้โหป้ามัน มันกัดไอ้นี่ด้วย เรางีบมันมันกัดกลับผมกดง้างปล่อยแล้วมันไม่ยอมหลุด
ไม่ยอมตายใช่ไหม นึกว่าเป็นตะเพียนที่ แหมไม่มีแรงสู้ ที่ไหนได้ไอ้ป๊อก อยากจะอยากจะได้กระสูบอะลูก กระสูบขังไว้ที่เราปลาตกได้สามสี่ตัวขังไว้มันกระชังมันมีรู
หลุดไปแล้วเหรอป้า
เออมันขาดหลุดแต่เสียดายมันเชิงไกลๆหลุดหมด
เมื่อก่อนกระสูบตัวใหญ่แล้วก็ตายหายไปหมดแล้วนะป้านะ
เมื่อก่อนเยอะเลยบ้านเรากระสูบนะตอนที่เรายกยอสมัยเราอาเด็กๆอ่ะ
ผมจำได้เลยเมื่อก่อนโอ้เดี๋ยวมีตรงนี้มีติดมีติดมาบ้างเราตกสายอะไรตกแฮนด์
อ่า
แฮนด์ไลน์ได้บ้าง
ใช่ตกเห็นลาย ขนาดบางทีวนชั้นสองเราล้อมทีหลังเนี่ยมันยังเข้ามาเสียบคาเลยมันจะเข้ามากินเหยื่อ
มันเข้ามาติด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 อยู่ตรงกลาง
เออติดเหงือก ติดเหงือกคาเลย
มันมันเหงือกมันไอคอตรงช่วงคอมันใหญ่นะป้านะกระสูบ
ใช่ใช่ตอนเข้าไปพอมันถอยปุ๊บก็ติดพอดีเขาเขานี้ ถ้ามันเข้าไปมันก็ค้ำไงติดเข้าไปหัวมันเข้าไปได้พอเข้านี้ปุ๊บพอเข้าไปได้ถอยพอถอยก็ติดเหงือกพอดี
ครับ
ติดแก้มอ่ะ
พอมันรู้อวนชั้นในอวนชั้นในเรามันเล็กมันก็
ใช่เข้าไปไม่ได้พอปลามันเข้าไปมันตอนหัวมันจะเล็กแล้วมันจะใหญ่ขึ้นหัวมันจะสี่ห้าเซนเจ็ดเปอร์เซ็นต์พอเก้าเก้าเซนสิบเซนอ่าติดแล้วจะถอยถอยก็ติดเหงือกอีก
ไอ้นั่นแหละ ถอยพอตกใจถอยปุ๊บอ้าวยิ่งติดเข้าไปใหญ่
อ่า ใช่พอพอพอตกใจพอพุ่งเข้าไปก็ติดอีก มันดิ้นไงเวลาสัญชาตญาณเวลามันติดอะไรมันก็จะต้องดิ้น ก็ยิ่งแน่นใหญ่
เหมือนเวลามันติดไปอวนติดอวนหรือติดตะคัดนะป้านะ
เออ
พอติดปุ๊บมันดิ้นก็ยิ่งพัน
ดิ้นก็ยิ่งพัน
ตอนเช้าเขาเอาถึงต้องมานั่งแกะไงไงไง
เออถ้าเป็นปลาหมอแกะยากมากเลย
เกล็ดไอ้เงี้ยงมันเต็มหลังไปหมด
เงี้ยงมันเลย ติดหลังเต็มหมด ถ้าไข่เล็กติดปลาขยอกนี่โอ้โหปวดหัวเลยต้องตัดเลยอะปลาขยอกมันมีเงี้ยงหลังมีอะไรปลดยากปลาหมอปลาขยอกนี่ปลดยาก
ปลาขยอกนี่มัน
คล้ายๆปลาตะเพียนอ่า
ที่อยู่หน้าดินแบบว่าที่คล้ายๆปลาดุกคล้ายๆปลากด
ปลาขยอกนี่มันเหมือนไอ้นี่ขยงที่เหมือนปลากดที่เขาเรียกขยงปลาขยอกนี่มันเหมือนตะเพียนแต่ตรงตรงที่กระดงหลังนะมันมีเงี้ยง
อ๋อขยง อ๋อ
เออมันจะปลดยากมันจะติดเวลาคนปลดมันจะโดนมือ นี่เขาเรียกปลาขยอกถ้าปลาขยงนี่คล้ายๆปลากดแต่มันเล็ก
คล้ายๆปลากดผมจำได้อยู่
อ่าใช่
ปลาคล้ายๆปลากดเหลืองอะ
ใช่คล้ายปลากดเหลืองเขาเรียกขยงขยงก็มีหลายอย่างมีขยงหินขยงปลายข้าวอะไรเงี้ย
โอ้สายดึง
ไม่เกือบไม่ทันเลยลูก
โอ้เกือบแล้วป้า ผมก็มัวแต่มองที่ป้ากำลังจะเกี่ยว
เกือบไป เกือบเลย เกือบ
ปลาเคี้ยวตัวนี้เป็นตัวอะไรป้า
คิดว่า เดี๋ยว ดูการดึงแป๊บก่อน มันเหมือนไอโด มันเหมือนไอโดจะว่าเป็นกระสูบก็ไม่แน่ใจแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาเค้าปลากดหรอก ไม่ไอโดก็ไอสูบมีสองอย่าง
เราก็มัวแต่ปลาก็ไอ้นั่นผมก็ดูอยู่
ไม่ไอโดก็ไอสูบ
ไม่โดก็ไอ้สูบนะครับ
ไอโด ไซส์สวยลูกไซส์สวย อยู่มาหลายวันแล้วที่ท่าเกือบไปคันจะตกน้ำเลยกำลัง
มัวแต่กำลังเกี่ยวเบ็ด
นะดูเอ่อดูปลาลูกนะสวยนะนี่นะ
ครับ
มองนี้โยกมองนี้มองนี้ มองนี้ เกือบไปคันเกือบหล่นน้ำเลยกำลังจะเกี่ยวเกี่ยวเหยื่อเท่านั้นเองดูแป๊บเดียวลงไปกินเลย สวย จะโตกว่าเมื่อกี้นิดนึง
โตกับไซส์เมื่อกี้ใช่ไหมป้า
เออใส่ใหญ่กว่าใหญ่กว่า สี่โลลูกตกสี่โลอะ สวยไหมเข้าปากพอดีเลยนะเพราะว่ามันเร็วอะดีแล้วเนี่ยสายลีดไม่เสีย
ครับ เห็นเบ็ดอยู่ตรงมุมปากเลย
<laughs> ใหญ่ใหญ่อันนี้ใหญ่จริงๆ อ้วนตึ๊บเลยลูก ไม่รู้ชะโดหรือว่าหมูกันแน่
หนาเตอเลย
เออดูตัวอ้วนเลย
สีม่วงสีม่วงสวยอีกแล้วอีกตัวหนึ่งแล้วป้านะ
ม่วงเลยใช่ใช่ ตรงนี้ขึ้นกินนี่กินหน้าดินหรอกนะ
ครับ
ดูปลากินหน้าดิน
เพราะไอ้มันฝุ่นฝุ่นหน้าดินโคลนอะไรฟุ้งขึ้นมา
ฝุ่นฝุ่นหน้าดินใช่ ยิบยิบยิบแต่นั่นอันนั้นน่าจะเป็นพวกปลากดหรือเปล่าไม่ปลากดก็เป็นพวกปลาตะเพียน เดี๋ยวมันดิ้น เสียว
ต้องล็อกดี
ใช่มันดิ้นสะบัดมันหมุนตัว
ๆแรงมันเยอะนะป้านะ อืมตัวที่สามแล้ว
นี่เห็นเขาทำอย่างนี้สวยลูกเดี๋ยวป้าลองทำบ้างนะ <laughs> นี่นะ ดูเขาทำอย่างนี้
ไอเอ็นอ๋อ สวย
<laughs> สวยไหม
โอ
ดื้อสะบัดมาแล้วสะบัดสะบัดดูปากเขานี่ดูปากเขา
้ ดูฟันนะครับ
ดูฟัน
ฟันเป็นซี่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 เลยโอ้ โคตรน่ากลัว
ไป ตัวหนึ่งตัวที่สอง ตัวที่สามไอ้นี่ตัวใหญ่
ตัวที่สามแล้วแต่ถ้าเป็นนับตัวใหญ่ก็เป็นตัวที่สอง
ได้ไอ้นี่น่าจะสี่โลลูก
ครับ
สี่โล
ปุ๊บผมเหยียบผิดตกน้ำ <laughs> ว่าจะดูกล้อง พี่ใหญ่มาใหม่อีกตัวหนึ่ง สายใหญ่กว่าชาวบ้านเขาเลย
เกือบไปเลยนะลูกนะ
ครับหมด <laughs> ป้าก็เกี่ยวเบ็ดผมก็กำลังส่องที่ป้าดูเกี่ยวเบ็ดอยู่
บึ๊บแป๊บเดียว เกือบไปเลย หันมาทันพอดีเลย
หันไปดูวึดกำลังกำลังสายกำลังเอ็นเลย
สายตึงพอดีเลยคันกำลังจะกระดกพอดีเลย
<laughs>
คันกำลังจะกระดกพอดี
นี่แหละนะป้าเราถึงเขาเราถึงแนะนำให้ตก คันเดียวไม่งั้น
ใช่ใช่
ถ้าเรายุ่งอีกอ่ะอีกคันหนึ่งอยู่หรืออีกสองสามคัน
ใช่
อีกคันหนึ่งกำลังดึงแล้วก็ <laughs> ก็ไม่รู้
ทางนี้ลงทางนี้มั่ง
เราอาจจะเสียทั้งเหยื่อทั้งเบ็ด
ใช่
เสียปลาด้วย
โดนหมดเลยอดไม่ได้อะไรเลย โดนไปหลายตัวแล้วอันนี้นี่อาจจะห่างหน่อยแล้ว โดนไปได้มาสาม
โอ้เกี่ยว
หลุดหลุดหลุดไปหนึ่งขาดไปหนึ่งเท่ากับห้าตัวแล้วนะที่กินเรานะ
ครับ
หลุดดึงได้เยอะได้เยอะหมดทุกตัวแหละแต่ว่ามันหลุดไปตัวขาด
นี่ไอตัวแรกไอตัวที่สองไอตัวที่สองขาด
ใช่
ตัวแรกหลุด โอ้สายดึง
ไม่เกือบไม่ทันเลยลูก
โอ้เกือบแล้วป้า ผมก็มัวแต่มองที่ป้ากำลังจะเกี่ยว
เกือบไป เกือบเลย เกือบ
ป้าเกี่ยวตัวนี้เป็นตัวอะไรป้า
คิดว่า เดี๋ยว ดูการดึงแป๊บก่อน มันเหมือนไอโด มันเหมือนไอโดจะว่าเป็นกระสูบก็ไม่แน่ใจแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาเค้าปลากดหรอก ไม่ไอโดก็ไอสูบมีสองอย่าง
เราก็มัวแต่ปลาก็ไอ้นั่นผมก็ดูอยู่
ไม่ไอโดก็ไอสูบ
ไม่โดก็ไอ้สูบนะครับ
อ่า ไอโด ไซส์สวยลูกไซส์สวย อยู่มาหลายวันแล้วที่ท่าเกือบไปคันเกือบตกน้ำเลยกำลัง
มัวแต่กำลังเกี่ยวเบ็ด
นะดูเอ่อดูปลาลูกนะสวยนะนี่นะ
ครับ
มานี้โยกมานี้มานี้ มานี้ เกือบไปคันเกือบหล่นน้ำเลยกำลังจะเกี่ยวเกี่ยวเหยื่อแค่นั้นเองดูแป๊บเดียวลงไปกินเลย สวย จะโตกว่าเมื่อกี้นิดนึงลูก
โตกับไซส์เมื่อกี้ใช่ไหมป้า
เออใส่ใหญ่กว่าใหญ่กว่า สี่โลลูกตกสี่โลอะ สวยไหมเข้าปากพอดีเลยนะเพราะว่ามันเร็วอะดีแล้วเนี่ยสายลีดไม่เสีย
ครับ เห็นเบ็ดอยู่ตรงมุมปากเลย
<laughs> ใหญ่ใหญ่อันนี้ใหญ่จริงๆ อ้วนตึ๊บเลยลูก ไม่รู้ชะโดหรือว่าหมูกันแน่
หนาเตอเลย
เออดูตัวอ้วนเลย
สีม่วงอีกสีม่วงสวยอีกแล้วอีกตัวหนึ่งนะป้านะ
ม่วงเลยใช่ใช่ ตรงนี้ขึ้นกินนี่กินหน้าดินหรอกนะ
ครับ
ดูปลากินหน้าดิน
เพราะไอ้มันฝุ่นฝุ่นหน้าดินโคลนอะไรฟุ้งขึ้นมา
ฝุ่นฝุ่นหน้าดินใช่ ยิบยิบยิบอันนั้นอันนั้นน่าจะเป็นพวกปลากดหรือเปล่าไม่ปลากดก็เป็นพวกปลาตะเพียน เดี๋ยวมันดิ้น เสียว
ต้องล็อกดี
ใช่มันดิ้นสะบัดมันหมุนตัว
ๆแรงมันเยอะนะป้านะ อืมตัวที่สามแล้ว
นี่เห็นเขาทำอย่างนี้สวยลูกเดี๋ยวป้าลองทำบ้างนะ <laughs> นี่นะ ดูเขาทำอย่างนี้
ไอเอ็นอ๋อ สวย
<laughs> สวยไหม
โอ
ดื้อสะบัดมาแล้วสะบัดสะบัดดูปากเขานี่ดูปากเขา
้ ดูฟันนะครับ
ดูฟัน
ฟันเป็นซี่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 เลยโอ้ โคตรน่ากลัว
ไป ตัวหนึ่งตัวที่สอง ตัวที่สามไอ้นี่ตัวใหญ่
ตัวที่สามแล้วแต่ถ้าเป็นนับตัวใหญ่ก็เป็นตัวที่สอง
ใช่ไอ้นี่น่าจะสี่โลลูก
ครับ
สี่โล
ปุ๊บผมเหยียบผิดตกน้ำ <laughs> ว่าจะดูกล้อง พี่ใหญ่มาใหม่อีกตัวหนึ่ง สายใหญ่กว่าชาวบ้านเขาเลย
เกือบไปเลยนะลูกนะ
ครับหมด <laughs> ป้าก็เกี่ยวเบ็ดผมก็กำลังส่องที่ป้าดูเกี่ยวเบ็ดอยู่
บึ๊บแป๊บเดียว เกือบไปเลย หันมาทันพอดีเลย
หันไปดูวึดกำลังกำลังสายกำลังเอ็นเลย
สายตึงพอดีเลยคันกำลังจะกระดกพอดีเลย คันกำลังจะกระดกพอดี
นี่แหละนะป้าเราถึงเขาเราถึงแนะนำให้ตก คันเดียวไม่งั้น
ใช่ใช่
ถ้าเรายุ่งอีกอ่ะอีกคันหนึ่งอยู่หรืออีกสองสามคัน
ใช่
อีกคันหนึ่งกำลังดึงแล้วก็ <laughs> ก็ไม่รู้
ทางนี้ลงทางนี้มั่ง
เราอาจจะเสียทั้งเหยื่อทั้งเบ็ด
ใช่
เสียปลาด้วย
จะโดนหมดเลยอดไม่ได้อะไรเลย โดนไปหลายตัวแล้วอันนี้นี่อาจจะห่างหน่อยแล้ว โดนไปได้มาสาม
โอ้เกี่ยว
หลุดหลุดหลุดไปหนึ่งขาดไปหนึ่งเท่ากับห้าตัวแล้วนะที่กินเรานะ
ครับ
หลุดดึงได้เยอะได้เยอะหมดทุกตัวแหละแต่ว่ามันหลุดไปตัวขาด
นี่ไอตัวแรก ไอตัวที่สองไอตัวที่สองขาด
ใช่
ตัวแรกหลุด
ไอโดขึ้นเหินเหินขึ้นไอโดลูก
ไอโดนะครับอ่ะ
น่าจะเป็นไอโดไอโดเล็กด้วยละมั้งเหินขึ้นนี้ ไม่ใช่ไอโดใหญ่ อ๋อหลุด เจอ
เหลือแต่เหยื่อเลย
เนี่ยดูดิมันอมไปขนาดนี้นะเนี่ยนะยังหลุดเลยนะ
ครับ
หลุด อ้าว
ตัวนี้หลุดไปเลย
อ๋อ
เอาตัวนั้นมาอีก
ติดโอ้ขาดติดต่อ
อ๋อ
โอ้ดูกินพร้อมกันเลยนี่น่าจะไปเขาด้วยดูนี่
ค่อยๆยืด
โอ้ผูกเบ็ดขาดที่เบ็ดลูกผูกไม่ดี ขาดที่เบ็ด
เบ็ดขาดไปเลย
สายเป็นสายลีดอันเล็ก
สายลีดเล็ก เบ็ด
เออ
ตัวเบ็ดล้างไม่ไหวนะปะนะ
ตัว สองตัวเลยดูกินพร้อมกันเลยมากินนะนะ
ใช่ครับ
เอาใหม่ผูกใหม่ กินพร้อมกันเลย
ตัว ชะโดกินชะโดเล็กกินกลางน้ำแล้วก็ไอ้เขากินหน้าดิน
อืม
ติดต่อขึ้นไปอีก
ยุ่ยเลยดูดิ เนี่ย สาย สายยุ่ยเลย
สายหยิกหงิกหมดเลย
หมดเลย กินเลยนะแป๊บเดียวนะคุยเขาก็กินปั๊บปั๊บปั๊บนะมันหิวรอกินอยู่แล้วเดี๋ยวใหม่
ใช่ ฟองขึ้นอยู่เลยนะ
อืมฟองที่มันกินเมื่อกี้ไง
ไอ้สะบัดตัวด้วยนะปานะแล้วก็หน้าฟองแน่
ใช่ไม่ติดต่อเข้าต่อขาด ทำสาเหตุใช่ไหมเราต้องตัดตอเนาะ
ครับ
ถ้าไม่ตัดตอปลาเพียบเลยนะได้เยอะแล้วมันจะไม่ตื่นแล้วกินกินก็คากินติดกินขึ้นกินขึ้นนี้ ทำไมไม่เป็นไร
โอ้ฟ้าปลาตรงนั้นฟองพุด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 
อืมนั่นแหละ มันที่ติดตอไงมันลากเข้าต่อ
ครับ ตอมาขยับมันนะปะนะ
อืม
ทั้งแรงปลาแรงเราดึง
ฟองอากาศมันจะขึ้นใช่ปลามันปลามันดิ้นเดี๋ยวมันจะเป็นฟองอากาศขึ้นมา เวลาปลาโดนพอโดนแล้วดิ้นขึ้นมาก็มีฟองอากาศตาม
ครับล่องพรุ่งนี้ก็ ต้องซื้อไอ้นั่นเอ็นแล้วมั้งฟ้า
ซื้อต้องซื้อสาย สายซื้อเบ็ดแล้วเบ็ดก็จะเริ่มหมดแล้ว
ตกขาดมั่งตกกลืนมั่งตกหลุด
ต่อมั่งสายลีดอะไรต้องซื้อเพิ่ม กินสองสองตัวพร้อมกันเลย
สองตัวพร้อมกันทั้งทั้งบนนะทั้งกลางน้ำทั้งทั้งไอ้หน้าดินเลย
แล้วเราก็กินแห้วทั้งสองตัวเลย
<laughs> ตัวนึงตัวนึงหลุดอีกตัวนึงขาด
จะเป็นฟองปลาอีกอย่างเห็นไหมเป็นฟองเล็กๆเล็กๆเห็นไหม
ครับ
อาจจะเป็นพวกกระสูบหรือว่าเป็นพวกตะเพียนหรือก็เป็นพวกปลากดตัวรุ่นๆมันฟองยิบยับยิบยับขึ้นอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เขาใช่เขามันจะเป็นแบบนู้น
เป็นฟองแนวเป็นแนว
เอ อขึ้นไล่กินเป็นวงไปเลยไล่กินเรื่อยๆใช่
จะใช้ตามหน้าดินวืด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 ฟอ
ลูกกินน้ำป่ะ
อะไรผมกินก็มาก่อนหน่อยนึงนะครับมันยังไม่ค่อยหิว
เดี๋ยวป้าก็ปวดฉี่ก็หิวแต่น้ำ ที่ต้องใช้สายรีดเพราะว่าอะไรเพราะว่ากลัวไอโดมันกินไงถ้าไม่งั้นปกติเมื่อก่อนป้าไม่ตกใช้สายรีดตกเขาใช้สายธรรมดานี่แหละ
มันก็ดึงเยอะเอา
สามสิบปอนด์เนี่ยเออ มันจะกินง่ายกว่ามันไม่ระแวง เป็นสายรีดมันจะระแวงบางทีหนวดมันไปคำโดนมันจับความรู้สึกได้มันไปโดนสายแบบเอ้ยนี่เป็นเหล็กเป็นอะไรไม่ใช่ปกตินะมันอาจจะตกใจ
ไปโดนสายข้างบน อ้ำไอ้นี่อะไรสายอะไร
เออมันจะความรู้สึกเพราะหนวดเขาไวไงมันก็บางทีมันมีกระแสไฟฟ้าที่หนวดเขาอะไรแบบเงี้ยเนาะ
ใช่เหมือนเอาไปเหมือนรับจับความรู้สึกจับกลิ่นอะไรแบบนี้
เขารับความรู้สึกได้ อืม
เพราะเขาไม่มีจไม่ไม่ได้มีจมูกแบบเป็นรูปธรรมอย่างนั้น
เขาใช้หนวดอ่ะเป็นตัวตัวคำตัววัด มีความรู้สึกไว ที่ใช้สายรีดสายอะไรใหญ่เงี้ยถึงไม่ค่อยใช้ใช้สายเล็ก
ไม่งั้นสายใหญ่แตะปุ๊บอ้าว
ๆใช่ พยายามให้มันผิวเบาที่สุดไม่ให้มันสร้างโอกาสที่เขากินโดยที่ไม่ระแวงง่ายที่สุด
ครับ
เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่กินเอากินเอาไม่น่าเชื่อเลยว่ากินกินสองคันพร้อมกันเลย
ใช่
เสียดายน่าจะเป็นเขาอันนี้เนาะอันนี้เป็นโดอันนี้จะเป็นเขาโอ้โหไปปีดไปยาวเลย
สลับกัน
ไปยาวมากเลย ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่ง สองตัว ตัวเมื่อกี้กินกินแล้วไปเงียบไปแล้ว มาอีกแล้วลูกกินอีกรอบแล้วลูก
วนวนกลับมา
มาอีกแล้วเออกินอีกรอบแล้วกินอีกรอบแล้ว
แต่นี่ฟองใหญ่อยู่นะ
ฟองใหญ่ด้วยลูกนี่ฟองเยอะเลย นี่ลูกลงมาถ่ายตรงนี้ลูกมาถ่ายตรงนี้เลย
ผมผมซูมได้ผมซูมได้
นี่นี่ฟองเต็มเลย เนี่ยไม่ไม่มาถ่ายถ่ายมุมก้มมุมฮอกอายอ่ะมุมมุมก้มมาลูก เนี่ยมันจะเห็นทุกอย่างเห็นป่ะ เห็นป่ะมุมก้มลงไปเนี่ยลงมา
เป็นแนวมาทางมาทางเบ็ดปลานั่นน่ะ
เออเนี่ยมันกินเห็นไหมเนี่ยฟองจากหน้าดินเห็นป่ะ เออเป็นขี้ดินขึ้นมาเลย เนี่ยเนี่ยมันเขากินมานี่เลยไหมเนี่ยเขากินลากไปนู่นเลยนะเขากินไล่ไปทางนู้นเลย
ครับ มีเม็ดมีเม็ดเม็ดเอ่อน้ำตาลน้ำตาลเม็ดดินเม็ดทรายอะไร
เออ ครับเออขึ้นมาเลยเนี่ยขึ้นเนี่ยเห็นไหมกินเนี่ยนะ ดูฟองกินเลย
ลากยาวไปทางนู้น
น่าน่าจะโดนเบ็ดเราแหละสักพักหนึ่งแหละ
ลากยาวมานี่
เพราะเขาเขาเริ่มเข้าเริ่มหิวไง ที่อื่นเราไม่ได้อ่อยเหยื่อเลยไม่ได้สักให้เขากินนะมันกินตรงนี้ที่เดียว ดูดิขึ้นยาวเลย เนี่ยถ้าไอโดมันจะไม่ขึ้นอย่างนี้มันจะขึ้นปุ๊บเม็ดใหญ่ขึ้น
เม็ดใหญ่อะไรก็เม็ดฟองเล็ก
เอออันนี้อันนี้มัน ลุมกินหน้าดิน แต่อาจจะตัวไม่ใหญ่มากดูลักษณะฟองเลยนะ
ๆครับ
ที่มันขึ้นแล้วมันมันหายใจออกทางเหงือกอ่ะพอฮุบเหยื่อออกทางเหงือกอาจจะตัวไม่ใหญ่มาก ฉลาดคำโดนสาย อ้อมไปอ้อมมาหรือเปล่า
อ้อมมันมันมันมาทางสายเราหลายรอบแล้วนะปะนะ
เออว่ามันอาจจะมา
วนไปวนมาทางเส้นนั้นอ่ะ
ใช่ เนี่ยไปนู่นอีกแล้วใช่ไหมกินแล้วก็ไปนู่นนะ
ครับ
เดี๋ยวไปยันนู่นละเนี่ยเขาเข้ามากินแล้วก็ไปปลามจะอยู่ในนี้นะอยู่ในทางนี้เข้าทางนี้อยู่
แถวโซนห้องน้ำกับกระชัง
ใช่มันเข้าไปแอบใต้กระชังนี่แหละลูก อยู่ใต้กระชัง
มันเป็นที่หลบภัยอะนะปะนะ
ใช่ที่หลบ
เราก็ไม่ให้ใครมาดำยิงแถวนี้อยู่แล้วด้วย
มันมีตอไม้ที่เราโค่นล้มไว้มั่งอะไรบ้างเขาก็กินแล้วเขาก็ไปแอบข้างตอไม้พวกนี้มันจะต้องมีที่อยู่
ใช่
มันจะต้องไปแอบหลังตอไม้โคนไม้เขา
ไอ้ที่นอนเขาที่อะไรเขา
ใช่ นี่สายเราไปทางนู้นอ่ะมันเลยไม่โดนไงนะสายเราไปทางนู้นสายเราไปอยู่ตรงตรงนู้นกับตรงนู้นอันนี้ปลามันกินอยู่ตรงนี้ เนี่ยโนมาให้กินมันนี่อีกตัวไม่ให้ปลาลูกเห็นไหมวนมากินตรงนี้เห็นไหม
ครับ มาอ่อยอ่อยเหยื่อไปฝั่งนี้ไงทีแรก
ใช่ออกกินตรงนี้หมดมากินตรงนี้ต่อ มันสายสายเรามันไม่ตรงไงไม่ตรงที่เขามากิน ไม่ตรงสาย ให้เขาวนหากินก่อนเดี๋ยวก็ต้องเจอ ถ้าไม่ฉลาดจนเกินไปคำเจอสายเจอสายรีดแล้วหนีไปนะคะ <laughs> ถ้าฉลาดขนาดนั้นก็ต้องยอมเขาให้เขากินฟรีไป
ยังไงเราก็ต้องอ่อยอ่อยให้เขามาอยู่แล้ว
ใช่ ปกติเรื่องปกติลูก
ไม่เขาพลาดก็เราพลาดอะ
ใช่เข้ามาเข้ามาสิบตัวยี่สิบตัวอาจจะตกได้สองตัวสามตัวก็เรื่องปกติไม่ใช่เข้ามาสิบสามสี่สิบ เราเก็บหมด